มาทำข้าวต้มมัดสูตรคุณยายกันค่ะ คุณยายเริ่มตั้งแต่การเตรียมใบตองทำความสะอาด ตัดแต่งเตรียมเอาไว้ห่อนะ เราเริ่มกันตั้งแต่เคี่ยวกะทิค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือ และก็ใส่ข้าวเหนียวค่ะ
ฮะสองโล
แล้วก็กวนไปเรื่อยๆจนข้าวเหนียวนี้แห้งค่ะ
อันนี้กันเร็ว
เราใช้กระทะทองเหลืองนะคะ เราจะเริ่มห่อกันแล้วค่ะ นี่ขวัญใจคุณยายนะคะ มาส่งกำลังใจ
ห่อใช่ไหมนี่
เราดูฝีมือการห่อของคุณยายค่ะ ไวมากเลยนะคะ อ่า มีถั่วดำด้วยค่ะ เราจะห่อด้วยตอกนะคะ ใช้ใบตองนิ่มๆค่ะ จะได้ไม่แตก คุณยายห่อได้สวยงามมากเลยนะคะ ห่อแต่ละชิ้นจะเท่ากันหมดเลย ใช้ตอกมัดค่ะ ตอกนี้เราก็นำไปแช่น้ำก่อนนะคะ จะได้นิ่มเวลาที่นำมามัดข้าวต้มค่ะ ทั้งหมดเราจะได้เกือบร้อยห่อเลยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ใส่หม้อนึ่งค่ะ ใส่ซึ้งใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็เรียงแล้วก็นึ่ง ใช้เวลานึ่งประมาณสองชั่วโมงเต็มค่ะ เพื่อจะได้ข้าวต้มมัดที่เหนียวนุ่มอร่อย พร้อมให้ทานแล้วค่ะ